สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอ เรื่องเล่าและตำนานเกี่ยวกับภูตผีญี่ปุ่นที่น่าสนใจ โดยวันนี้นะครับจะเป็นข่าวของทามาโมะโนะมาเอะภูตจิ้งจอกเก้าหางครับผมหนึ่งในปีศาจที่ทรงพลังที่สุดของญี่ปุ่น ทามาโมะโนะมาเอะเป็นหนึ่งในภูตจิ้งจอกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของญี่ปุ่นครับ และยังเป็นปีศาจที่ทรงพลังมากที่สุดตนหนึ่งเท่าที่เคยมีบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ นอกเหนือจากพลังเหนือธรรมชาติอย่างหาที่เปรียบไม่ได้แล้ว ทามาโมะโนะมาเอะยังเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและความหลงใหลในพลังอำนาจเป็นอย่างมาก เชื่อกันว่าทามาโมะโนะมาเอะนั้นปรากฏตัวในประเทศญี่ปุ่นในสมัยเฮอัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ประสบความสำเร็จในการสังหารจักรพรรดิเพื่อเข้าสืบทอดตำแหน่งอย่างที่หวังเอาไว้ แต่การกระทำของมันก็ทำให้ประเทศญี่ปุ่นต้องสั่นสะเทือนเลยครับ และนำไปสู่การเกิดสงครามกลางเมือง การนองเลือดที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นทำให้ทามาโมะโนะมาเอะได้รับการขนานนามว่าหนึ่งในสามภูตผีผู้น่ากลัวของญี่ปุ่นครับ ทีนี้มาดูตำนานของเธอกันนะครับ ทามาโมะโนะมาเอะถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกเมื่อ 3,500 ปีก่อนในประเทศจีน ไม่มีใครรู้ว่ามันใช้ชีวิตวัยเด็กอย่างไร แต่ดูเหมือนว่ามันได้รับพลังเหนือธรรมชาติจนกลายเป็นแม่มดที่ทรงพลัง หลังจากนั้นหลายร้อยปีต่อมา มันก็กลายเป็นจิ้งจอกที่มีหน้าสีขาว ขนสีทองและมีเก้าหาง เชื่อกันว่าถ้าหากภูตจิ้งจอกยิ่งมีจำนวนหางมากเท่าไหร่ ก็จะทรงพลังอำนาจมากเท่านั้น นอกจากนี้ทามาโมะโนะมาเอะยังเต็มไปด้วยไหวพริบ และรู้จักการใช้เสน่ห์ในการสร้างอำนาจ ด้วยการเข้าไปอยู่ในสถานะที่สามารถมีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจของโลกได้อย่างแนบเนียน ในสมัยราชวงศ์ซาง ทามาโมะโนะมาเอะรู้จักกันในชื่อของดาจิ หญิงสาวที่สวยงาม ซึ่งกลายเป็นสนมคนโปรดขององค์จักรพรรดิ ในช่วงเวลานั้น เธอเป็นผู้หญิงที่เป็นต้นแบบแห่งความเลวทราม ที่ชอบดูการทรมาน และคิดค้นการทรมานมนุษย์ ให้ได้รับความเจ็บปวดมากมาย ในที่สุดเธอก็กลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ราชวงศ์ซางล่มสลาย อย่างไรก็ตามครับ ทามาโมะโนะมาเอะสามารถหลบหนีการถูกประหารชีวิต และหนีไปยังประเทศอินเดียได้ครับ ในอาณาจักรแห่งนี้มันได้ปลอมตัวเป็นท่านหญิงคาโยะ ผู้มีรูปร่างงดงาม และไปต้องตากษัตริย์ เกามาชาพาดา เข้าจนกระทั่งกลายเป็นมเหสีไปในที่สุด มันใช้ความงามและเสน่ห์ของตนเอง ครอบครองกษัตริย์ จนทำให้เขาหลงเชื่อทำเรื่องเลวร้ายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการกินเนื้อเด็ก สังหารนักบวช และแพร่กระจายความหวาดกลัวให้กับประชาชนไปทั่วอาณาจักร อย่างไรก็ตาม หลังจากนั้นกษัตริย์ได้หันไปนับถือศาสนาพุทธทำให้มันเริ่มหมดความสำคัญ เป็นเหตุให้ทามาโมโนะมาเอะหนีกลับไปเยือนประเทศจีนอีกครั้ง ทามาโมะโนะมาเอะหวนกลับมาแผ่นดินใหญ่ตรงกับสมัยราชวงศ์โจช่วง 779 ปีก่อนคริสต์ศักราช คราวนี้มันปลอมตัวโดยใช้ชื่อว่าบาวซิ พร้อมกับได้เป็นสนมขององค์จักรพรรดิโหย ก่อนจะใช้มารยาทำให้จักรพรรดิยอมปลดพระมเหสีองค์เดิมลงจากตำแหน่งและขึ้นสืบทอดตำแหน่งแทน แต่อย่างไรก็ตามครับแม้มันจะปลอมตัวเป็นสาวงามหยดย้อยแต่มันก็เป็นสาวงามที่ไม่ค่อยยิ้ม องค์จักรพรรดิที่ลุ่มหลงมเหสียังงงหัวไม่ขึ้นจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้รอยยิ้มปรากฏ ถึงขนาดที่กระทำการที่เหี้ยมโหดอย่างมากกับประชาชนแต่เมื่อทำเช่นนั้นในที่สุดขุนนางก็ละทิ้งเขาครับ ในที่สุดองค์จักรพรรดิก็ถูกสังหารส่วนมเหสีผู้ชั่วร้ายก็ถูกจับกุมตัวแต่มันก็หนีรอดไปได้อีกครั้งหนึ่งครับพร้อมกับซ่อนตัวเงียบเป็นเวลานานหลายปี ข่าวคราวของทามาโมะโนะมาเอะหายเงียบไปจนถึงช่วง700ปีก่อนคริสตกาล คราวนี้มันปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งเป็นเด็กสาวอายุ16ใช้ชื่อว่าวากาโม ที่หลอกล่อผู้นำคณะทูตของประเทศญี่ปุ่นคนที่10คิบิโนะมากิอาเบะโนะมากามาโรที่มาประจำการในประเทศจีนสมัยราชวงศ์ถังที่กำลังเตรียมตัวจะกลับประเทศญี่ปุ่นมันขอขึ้นเรือกลับไปกับพวกเขาและซ่อนตัวหลังจากนั้นยาวนานกว่าอีก300ปี ในช่วงที่ทศวรรษ 1090 ทามาโมะโนะมาเอะปรากฏตัวอีกครั้งคราวนี้มันแปลงกายเป็นทารกที่ถูกทิ้งเอาไว้ข้างถนน สามีภรรยาคู่หนึ่งเดินผ่านมาพบจึงได้เข้าช่วยเหลือและนำไปเลี้ยงดูในฐานะของลูกสาวพร้อมกับตั้งชื่อให้ว่ามิกุซึเมะ ที่เติบโตมาเป็นหญิงสาวที่สง่างามทำให้ไปต้องตาจักรพรรดิโทบะและให้เข้ามาเป็นเด็กสาวรับใช้ตั้งแต่อายุ7ขวบ แถมยังแสดงความสามารถอันโดดเด่นโดยเฉพาะในเรื่องของบทกวีจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่มันจะกลายเป็นคนโปรดได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่ทำงานในราชสำนักมันก็ทำตัวราวกับฟองน้ำดูดความรู้ไม่ว่าใครจะถามอะไรมันก็ตอบได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีประวัติศาสตร์หรือจะเป็นของคลาสสิกจากประเทศจีนนอกจากนี้การแต่งกายยังงดงามเสื้อผ้าสะอาดไม่เคยยับแถมมีกลิ่นหอมหวานเมื่อโตเป็นสาวเธอก็งดงามเป็นอย่างมากจนถึงได้รับการขนานนามว่ามีใบหน้าที่สวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่นถ้าหากใครเห็นก็ต้องหลงรักเธอ หลังจากอายุได้18ปีช่วงฤดูร้อนมันก็ได้รับการบรรยายบทกวีพร้อมกับบรรเลงดนตรีเพื่อเป็นเกียรติอยู่ๆระหว่างนั้นก็มีพายุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นณราชวังทำให้เทียนทั้งหมดในห้องดับลง ตอนนั้นเองที่เธอประกาศว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือสัญญาจากเบื้องบนให้มีชีวิตที่ดี ทำให้ขุนนางทุกคนประทับใจในไหวพริบเป็นอย่างมากโดยเฉพาะองค์จักรพรรดิ ในที่สุดมันก็ได้เป็นพระมเหสีในที่สุด และเกือบจะในทันทีที่มันเข้ารับตำแหน่งพระมเหสี องค์จักรพรรดิก็ล้มป่วยอย่างปริศนาไม่มีแพทย์คนใดสามารถระบุสาเหตุได้ ทำให้จึงต้องเชิญองค์เมลจิที่มีชื่อเสียงมาช่วยเหลือที่มีชื่อว่าอาเบะโนะยาสุนาริได้เข้ามาช่วยทำนายโชคชะตาขององค์จักรพรรดิ หลังจากที่นักบวชชั้นสูงสุดภาวนาสวดมนต์ให้ไม่ได้ผลเขาทำนายและพบว่าที่จริงแล้วทามาโมะโนะมาเอะเป็นผู้จิ้งจอกปลอมตัวมาและทำการย่นอายุของจักรพรรดิให้น้อยลงเพื่อหวังปกครองประเทศแทน องค์จักรพรรดิลังเลที่จะเชื่อในคำทำนาย แต่ก็ตกลงที่จะทำการทดสอบทามาโมะโนะมาเอะเพื่อให้มั่นใจ ในขณะที่ยาซาริได้เตรียมพิธีการต่ออายุให้กับองค์จักรพรรดิและเกลี้ยกล่อมให้มันเข้าร่วม ด้วยการบอกว่าจะทำให้ได้รับการชื่นชมจากศาลมากขึ้น ซึ่งจะเป็นผลดีในภายหลังหากได้ครองอำนาจทำให้มันยอมตกลงในที่สุดครับ ในระหว่างทำพิธีกรรม ทามาโมะโนะมาเอะแต่งตัวสวยงามมากกว่าปกติ และวางตัวสมบทบาทได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ในขณะที่มันกำลังจะโบกมือให้กับเจ้าหน้าที่ในพิธี มันก็หายตัวไปทำให้คำทำนายที่ว่าที่จริงแล้วมันเป็นภูตจิ้งจอกปลอมตัวมานั้น ได้รับการเติมเต็ม และทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นอย่างมาก หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีข่าวว่ามีผู้หญิงและเด็กมากมายหายตัวไปอย่างลึกลับ ในเมืองสุนาโนะจังหวัดชิโมสึเกะ นักเวทหลวงลงความเห็นว่าทามาโมะโนะมาเอะคือต้นเหตุของเหตุการณ์นี้ พร้อมกับคำแนะนำว่าจะต้องกำจัดมันที่เป็นรากเหง้าแห่งความชั่วร้ายให้สิ้นซาก องค์จักรพรรดิได้เรียกรวมตัวเหล่านักรบที่เก่งกาจที่สุดจากประเทศญี่ปุ่น ในจำนวนนั้นมีคนที่ชื่อว่าคาสึซาโนสุเกะและมิอุระโนสุเกะ เป็นผู้นำทัพจำนวน 80,000 คน ไปตามหาทามาโมะโนะมาเอะ พวกเขาพบมันอย่างรวดเร็ว และไล่ตามอย่างไม่ลดละ วันแล้ววันเล่า แต่จิ้งจอกเก้าหางก็ใช้พลังเหนือธรรมชาติกับไหวพริบในการหลบหนีได้ครั้งแล้วครั้งเล่าเช่นกัน ทำให้เหล่านักรบเริ่มหมดกำลังใจ อีกทั้งยังหงุดหงิดกับการติดตามที่ราวกับไม่มีวันจบสิ้น แต่สองผู้นำทัพไม่คิดเช่นนั้น พวกเขาไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ ฝึกฝนตัวเองให้มากขึ้น ศึกษากลยุทธ์มากขึ้น จนกระทั่งพวกเขานั้นก็สามารถจับทางของเธอได้สำเร็จ ในคืนหนึ่ง มิอุระได้ฝันว่ามีเด็กสาวที่งดงามปรากฏตัวต่อหน้าเขา และร้องไห้อ้อนวอนขอชีวิต เพราะวันพรุ่งนี้เธอจะต้องสละชีวิตเพื่อเขาอย่างน่าสงสาร แต่มิอุระใจแข็งพอที่จะปฏิเสธ เมื่อรุ่งเช้ามาเยือน พวกเขาออกตามหาทามาโมะโนะมาเอะ แล้วจับมันได้สำเร็จ ด้วยฝีมือการยิงธนูของมิอุระที่ยิงศรออกไป2ดอก ดอกแรกปักเข้าที่สีข้าง ส่วนอีกลูกปักเข้าที่คอของทามาโมะโนะมาเอะทำให้มันตกลงมาบนพื้น ในจังหวะนั้นเองที่คาสึก็ได้เหวี่ยงดาบคู่กายลงไปปลดชีวิตของทามาโมะโนะมาเอะได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามครับ ดูเหมือนว่าความตายไม่สามารถหยุดยั้งความชั่วร้ายของเธอได้1 ปีหลังจากนั้นองค์จักรพรรดิก็สิ้นพระชนม์โดยไร้ผู้สืบทอด อีก1 ปีต่อมาพระมเหสีก็เสียชีวิต วิกฤตการณ์นี้ทำให้ขุนนางแบ่งออกเป็น2ตระกูลใหญ่ และทำการรบพุ่งกัน จนนำไปสู่มหาสงครามเกนเป อันเป็นจุดจบของสมัยเฮอัน กระจายอำนาจไปสู่เหล่าโชกุนในยุคแรก และวิญญาณของทามาโมะโนะมาเอะก็ยังคงสถิตหลอกหลอนฆ่าทุกชีวิตที่เข้าไปใกล้ก้อนหินใหญ่ ใกล้กับจุดที่มันถูกลูกศรตกลงมาบนพื้นโลกต่อไปอีกนานหลายปีครับผม นี่ก็คือเนื้อหาและเรื่องราวตำนานของทามาโมะโนะมาเอะภูตจิ้งจอกเก้าหางนะครับ ที่แข็งแกร่งมากตนหนึ่งเลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ถ้าคุณผู้ชมถูกใจคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง XOLUM หน่อยนะครับ และถ้าใครอยาก support พวกผมโดยตรง ตอนนี้ช่องผมมีฟีเจอร์ Super Thanks แล้ว มา donate กันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม เอาละครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ